อืม นุ่มมาก หมูนุ่มมากครับ อืมอร่อยพะโล้ก็อร่อยครับน้ำพริกก็อร่อย คือพะโล้ตัด ตัดความเผ็ดของ ผัดพริกได้ดีมากครับคุณผู้ชม ก๋วยเตี๋ยวนี้ก็จะมาแบบเล็กๆนะไม่ใหญ่มาก จะสังเกต อ่าป้ายนะครับข้าวแกงป้าพานะครับ เลย อยู่นะครับอ่า ใกล้ๆกับ โรงเรียนสงขลาวิทยาคมนะครับเข้ามาในร้านนะครับนี่ ก็จะ มีข้าวแกงน่ากินต่างๆนะครับแล้วก็อันนี้ป้าพาใช่ไหมครับ ป้าพาใช่ไหมครับ แล้วก็ชื่อลุงอะไรครับ
ลุงพยง
ลุงพยงนะครับกับป้าพาทำเองสองคนเหรอครับ
อ่า
โอ้นี่ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้คือ ซี่โครงหมูต้มมะระซี่โครงหมูต้มเครื่องยาจีน
โอ้หอมมาก
เครื่องยาจีนเอามาจากเบตง
ทำมาจากเบตงเลยโอ้น่ากินมากคุณผู้ชม
ครับสั่งซื้อจากเบตง
สั่งซื้อจากเบตงเลยแล้วก็มีมะระเนี่ย
ให้น้องส่งมาให้จากยะลา
โอ้ ของดีมากๆเลยนะครับ
ครับ
ถ้าผ่านมาสิงหนครนะครับต้องมาร้านป้าพาเลยนะครับ
ครับผม ครับ
เชฟเคยมากินแล้วอร่อยมากนี่อันนี้จะเป็นปลาทู
ปลาท
ปูลาทูทอดขมิ้นนะฮะ
ทอดขมิ้น
ไข่ดาวก็น่ากินนะครับพะโล้นี่พะโล้เราหากินดีอร่อยหายากมากครับ
ครับ
แต่ดูสิครับเนี่ยดูร้านป้าพากับลุงอะไรนะครับ ลุงอะไร
ลุงพยง
ลุงพยงนะครับ
ลุง
ทำกันสองคนนะครับนี่
ลุงพยงเป็นตำรวจ
อ๋อลุงพยงเป็นตำรวจเหรอครับ
ครับป้าป้าพาเป็นเป็นครู
เป็นครูอ๋อเป็นอาชีพเสริมมาก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็ตอนนี้เป็นอาชีพหลัก
ครับ ลูกโตหมดแล้วหลานโตหมดแล้วเลย
ลูกหลานโตหมดแล้วเลยก็เลยใช้เวลา
ใช้เวลาว่าง
ส่วนตัว <chuckles>
ส่วนตัวมาขายทดลองดู
อ๋อ
ขายมาสิบปีแล้วครับ
สิบปีแล้วเหรอครับอ๋อ
ครับเปิดมาสิบปีแล้ว
อ๋อ ก็ขายมาสิบปีสูตรอาหารก็คือทำเองหมดเลย
ทำเองครับปรุงเองเครื่องตำปั่นเอง
เครื่องปั่นเองหมดเลย
ครับผม
อืมไม่น่าทานมากนะครับมีมีพะโล้มีพะแนงเอ๊ะไม่ใช่มัสมั่นใช่ไหม
มัสมั่น
อันนี้แกงแกงอะไรครับ
แกงแกงส้มปลากระพง
โอ้โหนี่
ใช้มะนาวแท้
น่ากินมากมะนาวแท้เลยคุณผู้ชมดูปลากระพงชิ้นใหญ่ๆเลยครับ
เนี่ย ครับ ครับ ตัวตัวหนึ่งซื้อมาตัวมันประมาณหกกิโล
อืมเดี๋ยวนี้ปลากระพงขึ้นราคามากนะครับ
ครับ ครับ
ปลากระพงราคาสูงมาก อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
นี่แกงแกงหมูสับปะรด
เป็น โอ้
คั่ว
คั่ว
เขาเรียกว่าคั่ว
แกงคั่ว
แกงคั่ว
โอ้เครื่องแกงตำเองหมดเลยน่ากินมาก
ครับ
อืมนี่กินกับขนมจีนก็อร่อยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
นี่ปลาดุก
อันนี้ไก่บ้าน
ไม่ใช่อันนี้ไก่ไก่บ้าน
เอ๊ะไก่เหรอ
แกงเผ็ดไก่บ้านใบใบลา
แกง
ใบยี่หร่า
ใบยี่หร่า
ใบยี่หร่าเฮ้ยรสร้อนแรงคุณผู้ชมนี่น่ากินมาก ก็ผัดมะเขือ
นี่ผัดมะเขือ
ครับผัดมะเขือนะครับแล้วเมื่อกี้ที่เชฟสั่งก็เป็นไอ อะไรนะเหลียงเม็ดเหลียงใช่ไหมฮะ
อันนี้
อัน
ผัดหมูกับลูกเหลียง
อัน
ผัดหมูกับลูก
ผัดเผ็ดหมูกับลูกเหลียง
โอ้ผัดผักบุ้งก็น่ากินน่ากินคุณผู้ชมดูดิ น่ากินน่ากินแล้วก็อันนี้ผัด ไอ อะไรนะ หมูกรอบโอ้หมูกรอบใช้หมูกรอบด้วยคุณผู้ชมแล้วก็จะมีไอ อันนี้เป็นอะไรนะครับที่ผัดไข่ อ่าผักกาดดองผัดไข่ใช่ไหมฮะ ผัดแตงกวา น่ากินมาก ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวจะขอไปชิม ครับอันนี้เป็นมัสมั่นไก่ น้ำข้นคลักๆเลย โอ้น่ากินมากครับ ต้มแบบว่าไก่นุ่มมากเลยครับคุณผู้ชมนี่ ขอบคุณนะครับลุง ฝากร้านหน่อยครับ คุณป้าคุณลุงฝากร้านหน่อยครับ ฝากฝากคุณผู้ชมหน่อยครับให้มาที่ร้านหน่อยครับ พูดเชิญชวนหน่อยฮะ
ขอขอ ขอ ขอความกรุณาลูกค้ามาทดลองดูครับ
ครับ
มาชิมดูว่ากินตามคำเขาเล่าลือหรือเปล่า
ร้านป้าพาอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
อยู่หน้าโรงเรียนสงขลาวิทยาคม
หาง่ายเลยอยู่ตรงกันข้าม
ตรงหน้าป้ายเลยครับ
ตรงตรงข้ามโรงเรียนสงขลาวิทยาคมนะครับ
ตรงหน้าเลยกว่างตรงข้ามโรงเรียน
โรงเรียนมัธยมค่ะ
โรงเรียนมัธยม
ใช่
โรงเรียนใหญ่ของอำเภอสิงหานครครับ
เปิดทุกวันไหมครับ
ปิดวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ครับหยุดเสาร์อาทิตย์
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็หกโมงก็เริ่มขายแล้ว
ครับ
สองโมงปิดค่ะ
สองโมงคือสองโมง
สองโมงเย็นสองโมงเย็น
บ่ายสองโมง
จ้ะ
แสดงว่าหมดเร็วมากตอนเที่ยงคนแน่นเลยใช่ไหมเนี่ย
ก็บางวันก็เยอะบางวันก็ไม่เยอะแล้วแต่เศรษฐกิจตอนนี้เมื่อก่อนนั้นป้า
<laughs>
ตั้งแต่นี้แหละตั้งแต่เศรษฐกิจนี้แหละ
อืมอืมอืมใช่ครับ
ตั้งแต่โควิดไหม
ใช่ใช่ ก่อนผมมาตอนนั้นหลายปีแล้วก็คนเยอะคนเต็มร้านเลย
คนเยอะค่ะ
ขอบคุณนะคร
คัรับขอบคุณครับ
บขอบคุณครับผม อันนี้นะครับที่ ผมสั่งมานะครับก็จะเป็น ผัด โอ้ยขอโทษครับ คุณผู้ชมนี่ผัดลูกเหลียงหมู นี่ผัดเผ็ดนะแล้วก็มีพะโล้น้ำพริก น้ำพริกกะปินะครับเอาล่ะ เราก็มา กินกันเลยนะนี่น่ากินมาก เดี๋ยวเราก็จะมาทานกันเลยนะครับ ร้านป้าพาคุณผู้ชมถ้ามาไม่ถูก search ใน Google ได้นะครับ ใน Google Map นะครับผม นี่ นี่ก็จะเป็น เดี๋ยวให้ดูนะ จะเป็น ลูกเหลียงนะครับ ผัดพริก ผัดพริกกับหมูนะครับ เหมือนเหมือนแบบคั่วคล้ายๆคั่วกลิ้งนะคุณผู้ชม บรรยากาศก็ดีนะ อยู่ริมถนนหาไม่ยากคุณผู้ชมครับ เอาละครับ นี่ กินเลย อื้อหือ รสใต้แท้ๆก็คือ จะออกเค็มเผ็ดนะครับ ไม่หวานเลย คนชอบอาหารใต้นี้รับรองเลยว่าอร่อยมากๆ ขอกินน้ำพริกหน่อย น้ำพริกนะครับ อืม อืม น้ำพริกรสจัดจ้านครับ ออกหวานนิดๆ แต่ ลูกเหลียงผัดหมูเนี่ย ผัดเผ็ดหมูนี่อร่อยมาก เดี๋ยวเราก็จะมาตัดเลี่ยนกับพะโล้ พะโล้นะครับ พะโล้ก็จะใส่ถ้วยเล็กๆมา นี้ อุ้ย เกือบ เกือบ เกือบไม่ได้กินไปแล้ว พระเอกเกาหลีจะคอยซุ่มซ่ามอย่างนี้นะครับ อืม แกะออกมา ไข่ ไข่นะครับ ไข่คือต้ม ต้มดีมากเลยครับ จะเห็นว่าเนื้อไข่แดงต้องเป็นสีอย่างนี้นะครับ พะโล้ เดี๋ยวขอชิมน้ำก่อน อืม โอเค หวานนิดๆ หวานไม่มาก แล้วก็จะเป็นหมู หมูสามชั้นนะครับ เป็นหมูสามชั้น ก็จะติดหนังคอลลาเจนมาด้วย เคี่ยวจนนิ่มเลยคุณผู้ชม นะ อืม นี่ครับ ขอน้ำพริกหน่อย แตะนิดนึง อืม นุ่มมาก หมูนุ่มมากครับ อืม อร่อย พะโล้ก็อร่อยครับ น้ำพริกก็อร่อย คือพะโล้ตัด ตัดความเผ็ดของ ผัดพริกได้ดีมากครับคุณผู้ชม ก๋วยเตี๋ยวนี้ก็จะมาแบบเล็กๆนะ ไม่ใหญ่มาก ผมมาตอนเช้าๆคือคนยังไม่เยอะมาก ลูกค้าจะมาเยอะตอนเที่ยงครับ อืม ถ้าใครแวะมาสิงหนครก็ อย่าลืมร้านป้าภาครับ อร่อยมาก ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตามนะครับ แล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เราจะได้เจอกันบ่อยๆ แล้วก็ไม่พลาด ร้านอาหารอร่อยๆแบบนี้นะคุณผู้ชมครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย